คิดดี มีสุข โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย นำเสนอข้อคิดบทความดีๆ ให้กับคุณผู้ฟังเพื่อให้ชีวิตมีความสุข
วันนี้เสนอเรื่อง ความรักพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์มีเรื่องราวของความรักอยู่มากมาย ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สามข้อยี่สิบสองกล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด อาจารย์เปาโลก็สอนพวกเราว่า แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุด พอจะยกภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย ท่านยังกล่าวว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด เรื่องความยิ่งใหญ่ของความรักเกิดขึ้นที่บัลติมอร์ เมื่ออาจารย์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ได้มอบหมายให้นักศึกษาวิชาสังคมวิทยาเข้าไปในสลัมที่บัลติมอร์ เพื่อเก็บข้อมูลเด็กชาย สองร้อย คน นักศึกษาต้องเขียนประเมินอนาคตของเด็กแต่ละคนด้วย เด็กทุกรายนักศึกษาลงความเห็นว่าเขาด้อยโอกาส ยี่สิบห้า ปีต่อมาอาจารย์สังคมวิทยาอีกท่านหนึ่งมาพบการศึกษาค้นคว้านี้ เขาจึงให้นักศึกษาของตนติดตามโครงการนี้เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายเหล่านั้นบ้าง นอกจากเด็กชาย ยี่สิบ คนที่ย้ายที่อยู่หรือเสียชีวิต นักศึกษาพบว่าเด็กชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ คนที่เหลือประสบผลสำเร็จเกินมาตรฐานทั่วไป อย่างเช่น ทนายความ แพทย์ และนักธุรกิจ อาจารย์ประหลาดใจมาก และตัดสินใจติดตามเรื่องนี้ต่อไปอีก โชคดีที่ชายเหล่านั้นยังอยู่ในพื้นที่ เขาจึงสามารถซักถามแต่ละคนได้ เขาถามชายเหล่านั้นว่า คุณประสบผลสำเร็จได้อย่างไร คำตอบแต่ละรายมาพร้อมกับความตื้นตัน ทุกคนตอบว่า เพราะมีครูอยู่ท่านหนึ่งครับ ครูท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ อาจารย์ตามหาเธอจนพบ และถามสุภาพสตรีชรา แต่ยังกระฉับกระเฉงว่าใช้สูตรวิเศษอะไร ดึงเด็กชายเหล่านั้นออกจากสลัมและประสบความสำเร็จในชีวิต ดวงตาของคุณครูเป็นประกาย และริมฝีปากของเธอก็แย้มยิ้มอย่างอบอุ่น ที่จริงแล้วมันง่ายมาก เธอตอบ ฉันรักเด็กพวกนั้น คุณผู้ฟังคะ ความรักคือพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง วันนี้ขอจากกันด้วยข้อคิดจากแม่ชีเทเรซาผู้รักพระเจ้าและใช้ชีวิตเพื่อคนทุกข์ยากตลอดชีวิตท่าน ท่านพูดว่าจงเผยแพร่ความรักในทุกๆที่ที่เธอไป แรกสุดในบ้านของเธอเอง ให้ความรักแก่ลูกๆของเธอ แก่ภรรยาหรือสามีของเธอ ตลอดจนเพื่อนบ้านของเธอ อย่าให้ใครมาหาเธอแล้วไม่ได้จากไปโดยรู้สึกดีขึ้นและมีความสุขขึ้น จงเป็นตัวแทนแห่งความกรุณาของพระผู้เป็นเจ้า จงแสดงความกรุณาทั้งทางสีหน้า ดวงตา รอยยิ้ม และการทักทายอันอบอุ่น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ